โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Toyota Camry นะครับผมอยู่ใน Toyota Camry นะ จะมาบอกทริคนะครับสำหรับการจอดรถแล้วก็ แบบไม่ต้องใส่กุญแจตรง เนี้ยตรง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 เนี้ยนะครับผมตรงเนี้ยตรงรูเสียบกุญแจนะแล้วแบบทำให้มันเป็นเกียร์ว่างนะครับ ทุกคนอ่ะขั้นแรกเลยนะครับ เรา เหยียบเบรกค้างอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ปลดเนี่ยครับ ปลดเบรกมือก่อนนะปึ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดับเครื่องครับ ปึ๊บ เหยียบเบรกนะ แล้วกดดับเครื่อง เดี๋ยวต้องนี่ก่อนต้อง อย่างนี้ก่อนนะต้องเขาเรียกว่าต้องกดอย่างนี้ก่อนนะต้องกดเขาเรียกว่าเนี่ย กดค้างไว้นะครับ ทุกคนแล้วก็กดดับเครื่องครับ อ่ะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนมาครับ ทุกคน เนี่ยเลื่อนมาตรงเกียร์ N นะครับ นี่ มันก็จะ ได้ละนะครับ เนี่ยครับได้ละเราก็ เป็นเกียร์ว่างได้ละทุกคนอ่ะทุกคนดูลองดูนะ ปึ๊บ นี่ นะครับตรงนี้มืดหน่อยนะทุกคนครับ แล้วก็เห็นไหม มันเลื่อนได้ เห็นไหมมันเลื่อนได้นะทุกคนนะนี่โอเคประมาณนี้นะครับ